สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด งามหน้า นภาพรชี้ โควิดระบาดรอบ 2 คือผลงานชิ้นโบดำแห่งปีของประยุทธ์ นภาพรชี้ โควิดระบาดรอบ 2 คือผลงานชิ้นโบดำแห่งปีของพลเอกประยุทธ์ เหตุหละหลวม ปล่อยแรงงานข้ามชาติเล็ดลอดผ่านชายแดนมาได้ ทั้งที่ใช้พรกฉุกเฉินคุมตลอดแนว นภาพร เพชร์จินดา สสบัญชีรายชื่อ พรรคเสรีรวมไทย กล่าวถึงการกลับมาแพร่ระบาดของเชื้อโควิดรอบ 2 ในหลายจังหวัด จนสร้างความหวาดวิตกให้กับประชาชนทั้งประเทศอยู่ในขณะนี้ ว่าเกิดจากความละหลวมและการ์ดตกของรัฐบาลเอง ที่ปล่อยให้แรงงานข้ามชาตินำเชื้อโควิดเล็ดลอดผ่านชายแดนเข้ามาได้ โดยมีเจ้าหน้าที่รัฐบางส่วนรู้เห็นเป็นใจกับขบวนการของแรงงานเถื่อนข้ามชาติในครั้งนี้ ที่ผ่านมาหลายฝ่ายได้เตือนรัฐบาลให้เฝ้าระวังบริเวณชายแดนให้ดี นับตั้งแต่มีโควิดกลับมาระบาดอีกครั้งในพม่า แต่ดูเหมือนพลเอกประยุทธ์จะมัวหลงไหลภูมิใจกับเสียงชื่นชม เรื่องไทยมีตัวเลขโควิดเป็นศูนย์ จึงไม่กระตือรือร้นเท่าที่ควร ในการหามาตรการป้องกันแรงงานต่างด้าว แม้ตัวเองจะประกาศใช้พรกฉุกเฉินควบคุมการแพร่ระบาด แต่เราไม่เคยได้ยินว่าผู้รับผิดชอบบริเวณชายแดนตามพรกฉุกเฉินจะออกมาพูดหรือ action อะไรอย่างเป็นเรื่องเป็นราวบ้าง จนกระทั่งมีแรงงานข้ามชาติติดเชื้อที่สมุทรสาคร จึงให้โฆษกกองทัพออกมาชี้แจงว่าที่แรงงานข้ามชาติบางส่วนเล็ดลอดเข้ามาได้ เป็นเพราะชายแดนมีแนวยาว เจ้าหน้าที่ดูแลไม่ทั่วถึง ซึ่งสร้างความมึนงงให้กับคนไทยเป็นอย่างมากกับเหตุดังกล่าว เพราะตามพรกฉุกเฉินสามารถสั่งทหารทั้งประเทศให้มาตรึงชายแดนได้ เหมือนกับตอนรัฐประหารที่สามารถเรียกทหารทุกหน่วยมายึดอำนาจในกรุงเทพได้ แต่ครั้งนี้รัฐบาลกลับตายใจทำการตกเสียเอง จนโควิดกลับมาระบาดอย่างหนักอยู่ในขณะนี้นางสาวนภาพรกล่าวด้วยว่าผู้ที่จะต้องรับผิดชอบในการกลับมาแพร่ระบาดของเชื้อโควิดในครั้งนี้ก็คือพลเอกประยุทธ์ในฐานะผู้ประกาศใช้พรกฉุกเฉินแต่ไม่เคยติดตามผลกับผู้นำกองทัพที่รับผิดชอบเรื่องการสกัดกั้นแรงงานข้ามชาติตามแนวชายแดนไม่ใช่มาโยนความผิดให้เฉพาะแรงงานเถื่อนที่สำคัญเรื่องนี้ต้องถือเป็นผลงานชิ้นโบดำของพลเอกประยุทธ์เพราะที่ผ่านมาท่านได้อ้างเรื่องโควิดเป็นผลงานชิ้นโบแดงมาโดยตลอด โดยสั่งให้ประชาชนห้ามกาดตกอย่างเด็ดขาด แต่ในเมื่อรัฐบาลทำกาดตกซะเอง ท่านก็ไม่ควรอ้างเรื่องนี้เป็นผลงานชิ้นโบแดงอีกต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Voice TV อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ